สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแสงหน้ากลม Channel เนาะวันนี้เนี่ยจะมาทำการกวนน้ำยาล้างจานใช้เองนะคะ ก็ นี่นะคะตามสูตรเขาเนี่ยคือทำได้ 15 กิโลนะคะ แต่ว่าที่แสงทำมาก็คือได้เยอะกว่านั้นนะ ก็แสงก็ใช้มาโอ้เป็นเกือบ 10 ปีแล้วนะคะ น้ำยาล้างจานกวนเองเนี่ย ก็มีสูตรนะคะก็คือRAS นะคะคือตัวนี้นี่นะ RAS นะคะ คือตัวนี้ คล้ายๆแบะแสเนี่ยนะคะก็ได้เพื่อนๆก็ได้จำได้นะ ส่วนนี้คือหัวแชมพูนะคะนี่หัวแชมพูขนาด 1 กิโลกรัม 1 กิโลกรัม เกลือนะคะ หัวน้ำหอมนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นมะนาวเนาะ นี่สีนะคะ แล้วก็กันเสียนะคะ แล้วก็ KD นะคะนี่ แล้วก็แสงจะมีส่วนผสมเพิ่มเติมนะคะ จากที่เราซื้อมาเพิ่มก็มีนี่ค่ะ เกลือนะคะ1ห่อนะคะ เพราะว่าใส่เกลือเนี่ยเขาทำให้เข้มข้นมากขึ้นนะคะก็จะได้ เยอะขึ้นเนาะ ถ้าไม่ใส่เกลือเพิ่มเนี่ย ก็อาจจะได้แค่ 15 กิโล ซึ่งแสงไม่ต้องการงั้น ประหยัดนะ โอเค มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าเนาะ เอาละนะคะนี่เดี๋ยวแสงก็ทำการใส่กันเสียกับสีนะคะ ลงไปในน้ำนะคะ ก่อนเพื่อเตรียมไว้ก่อนค่ะ แสงก็ทำการใส่ ตัวนี้นะคะ RAS นะคะ ลงไปก่อน ถังที่แสงใช้เนี่ยเป็นถัง หน่อไม้ดองนะคะ สิ่งต่อมานี้ก็คือการกวนนะคะ เดี๋ยวแสงจะทำการกวนก่อน นะคะ กวน ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า ที่ ตัวRAS เนี่ยเขาจะขุ่นขึ้นนะคะ แสงไม่ได้กวนตามสูตรนะคะ เพราะว่าแสงคิดว่าอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะว่า ถ้าทำตามสูตรเนี่ย ตัวน้ำยาล้างจานเนี่ยไม่ค่อย ข้น ตัวเนื้อ น้ำนะคะ ค่อนข้างเหลวไปนิดนึงสำหรับแสงนะ หรือเพราะว่าแสงใช้เกินก็ไม่รู้ เดี๋ยวต่อไปจะมาใส่ หัวแชมพูกันเนาะ ก็ตอนนี้ได้ทำการกวนจนเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแสงจะทำการใส่ เจ้าตัว KD นะคะ เข้าไปเลย เอาเลยนะคะแสงก็ทำการกวนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวจะทำการใส่น้ำ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ นี่ หลังจากเราใส่น้ำไปแล้วใช่ไหม เราก็กวนให้เป็นแบบนี้ นี่ นะคะกวนจนเขามีลักษณะแบบว่าเป็นเหนียวแบบหนืดเลยนะคะ แล้วมันก็ค่อนข้าง อยู่ทรงอะ ลักษณะเนี่ยเหมือนครีมนวดผมที่แบบว่าหนืดมากๆอะ ก็ จะ ใส่เกลือได้นะคะ นี่คือข้อดีนะคะ ใส่เกลือก็คือ เติมน้ำก่อนนะคะ แล้วก็จะทำการใส่เกลือนะคะ พยายามทำให้ตัวน้ำยาเนี่ย มีความ ข้นเข้าไว้นะคะ ยิ่งข้นมากยิ่งดีมากนะ แล้วก็พยายามใส่เกลือ ให้หมดภายใน ถังนี้นะคะกระแป๋งนี้นะ จะใส่เกลือไปแล้วก็กวนเลย ถ้าอยากให้มันข้นมากๆก็คือใส่เกลือนะคะตอนที่มันยังพยายามทำให้มันเหนียวอะ พยายามใส่เกลือให้ตัวของเขาเหนียวเข้าไว้นะคะ ไม่ใช่ใส่น้ำแบบปลุดๆเต็ม15 ลิตรใส่น้ำ15 ลิตรทีเดียวไม่ใช่นะคะต้องค่อยๆทยอยใส่แล้วก็ ใส่เกลือไปเยอะๆนะคะจะได้เหนียวๆเอาแล้วนะคะแสงก็ทำการกวนน้ำยา เกือบเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็กวน จนเกลือหมดไปถุงนึงแล้วนะคะ ก็นี่แสงก็ทำการ ใส่ น้ำหอมนะคะกลิ่นมะนาวเนาะซึ่งหอมมากๆเลยแสงชอบกลิ่นนี้มากกว่ากลิ่นมะกรูดเนาะใส่ไปเลย แสงจะใส่น้ำเพิ่มไปด้วยนะคะ ประหยัดประหยัด ใส่น้ำหอมแล้วนะคะก็จะทำการกวนให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบนะคะ แสงก็ได้ทำการถ่าย เป็น2กระแป๋งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ2ถังเนาะ ถังละประมาณเท่าๆกันเนี่ย ใส่ไปเลยแต่ถ้าแสงทำการกวนนะคะ กวนไปจนกว่าจะพอใจ เดี๋ยวใส่เกลือนี่เป็นเกลือที่แสงเตรียมเองเนาะ นี่ เพราะว่าเขาให้มาแค่ นิดเดียว นะคะ มันไม่พอว่า ถ้าใส่แค่นั้นนะมัน2กระแป๋งไม่ได้2ถังไม่ได้ ต้องใส่เกลือเพิ่มเพื่อจะได้2ถังนะ แต่ประสิทธิภาพเนี่ยเท่ากัน นี่นะคะ แสงก็ได้ทำการกวนทั้ง2ถังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาดูในวันพรุ่งนี้นะคะ ว่า จะข้นจะเหนียวหรือเปล่านะคะ นี่นะคะเป็นน้ำยาที่กวนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ เสร็จดีแล้ว แล้วก็ คือเขาก็ ข้นนะคะ ไม่ได้แบบเหลว เป็นน้ำนะคะนี่ ยังมีความ ตึงๆอยู่นะคะนี่ ดีมากเลย นะคะ เมื่อคืนแสงไม่ได้ปิดไว้ก็จะมีพวก แมลงนิดๆหน่อยๆนะคะ นี่คือผลงานที่เสร็จแล้วนะคะ อันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปแสงจนจบแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แสงเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ